EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการติดตั้งฟอนต์ภาษาไทย เอาไว้ใช้งานกับแอป davinci Resolve ในเวอร์ชัน iPad ด้วยวิธีง่ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำยังไง อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเตรียมฟอนต์เอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ฟอนต์ของผมเนี่ยเก็บเอาไว้ในแอปไฟล์นะครับ แล้วก็วิธีที่เราจะติดตั้งฟอนต์เข้าไปในแอป davinci Resolve นี่นะครับเราจะต้องมาที่แอปไฟล์นะครับ เพื่อนๆเปิดแอปไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ มาที่แถบเมนูด้านข้างตรงนี้นะครับ มองหาเมนูที่ชื่อว่าใน iPad ของฉันเนี่ยนะครับ จิ้มเข้าไปเลย แล้วเราจะเห็นโฟลเดอร์ต่างๆ ที่มีอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ถ้าเรามีแอป davinci Resolve นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์นี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปเลยครับ แล้วสังเกตดูนะครับ จะมีอยู่1โฟลเดอร์ที่ชื่อ Fusion นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปเลย เราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราลองจิ้มเข้าไปดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่ผมได้ติดตั้งใส่เอาไว้ในโฟลเดอร์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วิธีการติดตั้งฟอนต์ทำได้ง่ายมากก็คือให้เราไปที่ฟอนต์ที่เราโหลดเอามาเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยเก็บไว้ในแอปไฟล์เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดแอปไฟล์ขึ้นมาเป็น 2 หน้าต่างนะครับ วิธีการก็คือผมจะสไลด์ตัว dock bar ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปสไลด์ตัวแอปไฟล์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวางคู่กันเป็น 2 หน้าต่างแบบนี้ครับ เมื่อเราทำเป็น 2 หน้าต่างนะ สังเกตดูว่าซ้ายขวาเนี่ยมันจะอยู่ที่โฟลเดอร์เดียวกันหน้าต่างเหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้เราก็เลือกเอาสักหนึ่งหน้าต่างครับ จะซ้ายหรือจะขวาก็ได้เพื่อไปยังโฟลเดอร์ที่เราเก็บฟอนต์เอาไว้นะครับ ซึ่งผมจะเลือกใช้โฟลเดอร์ด้านขวานี้แล้วกันนะครับ ก็ย้อนกลับไปที่ฟอนต์ที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ ผมเก็บเอาไว้ในตัว Cloud Drive นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวโฟลเดอร์ของฟอนต์ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์ที่เราต้องการเอามาติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ผมจะมาที่ฟอนต์อันนี้แล้วกันนะครับ ง่ายดี อนาคตใหม่นะครับ ผมก็ไปที่ตัวฟอนต์ที่มีอยู่นะครับ จะมีไฟล์ฟอนต์3ไฟล์แบบนี้นะครับ ที่ผมโหลดเอาไว้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เตรียมของตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับ ฟอนต์ตัวนี้หน้าต่างด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ฟอนต์ของแอป davinci Resolve นะครับ ที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ ผมก็จะใช้วิธีการติดตั้งด้วยวิธีง่ายๆครับ คือลากคลุมแบบนี้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีจิ้มจุด 3 จุดด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูเลือก เผื่อว่าเราต้องการจะเลือกเฉพาะบางฟอนต์นะครับ เราก็มาที่เมนูนี้ แล้วก็จิ้มเลือกฟอนต์ที่ต้องการนะครับ ประมาณนี้ผมก็จะใช้ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ จิ้มค้างที่ตัวไฟล์ที่เราเลือกนะครับ ให้มันขึ้นเป็น pop-up แบบนี้นะ แล้วก็ย้ายข้ามฝั่งมาไว้ด้านนี้ สังเกตดูนะครับ มันจะขึ้นเป็นกรอบสีเขียวนะครับ แล้วก็มีบวกตัวเลขขึ้นมา นั่นก็คือจำนวนของฟอนต์ที่เราจะย้ายมานั่นเอง แล้วก็ปล่อยนะครับ เท่านี้เองครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ฟอนต์เนี่ยถูกติดตั้งในโฟลเดอร์ฟอนต์ให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ สไลด์ปิดไป แล้วก็ ปิดหน้าต่างตัวนี้ไปเลยนะครับ เท่านี้ครับในส่วนของการติดตั้งฟอนต์ก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ฟอนต์มันจะเข้าไปอยู่ในแอป DaVinci Resolve เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเรียกใช้ฟอนต์ภาษาไทยที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ เปิดแอป davinci Resolve ขึ้นมาเลย โอเค เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะสร้างข้อความขึ้นมานะครับ มาที่เมนู Title ด้านบนตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป 1 ครั้ง ก็จะมีตัว preset ข้อความให้เราได้เลือกใช้นะครับ สังเกตดูมันจะแบ่งเป็น 2 โหมดนะ มีหมวดที่เป็นหมวด Title นะครับ ก็จะเป็น text ที่เป็น basic พื้นฐานทั่วๆไปนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็คือ Fusion Title นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อความที่เป็นการเคลื่อนไหว มีการกำหนดแอนิเมชันให้กับข้อความนะครับ คล้ายๆกับ lower third นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เลย คือผมจะทำเป็น 2 ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อสังเกตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะเลือกใช้ข้อความ preset ข้อความจากเมนู Fusion Title นะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับ Basic เลย ลากลงมาครับ วิธีการใช้งานก็คือจิ้มค้างแล้วก็ลากลงมาปล่อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ข้อความที่อยู่บนไทม์ไลน์นะครับ จิ้มเลือกไฟล์ 1 ครั้ง แล้วก็มาที่เมนู Inspector ครับ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนข้อความที่กล่องข้อความตรงนี้นะ ลบไปก่อน แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เป็นภาษาไทยเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่แถบเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าฟอนต์นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วเราก็ไปดูฟอนต์ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชื่อฟอนต์อนาคตใหม่ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ ฟอนต์อนาคตใหม่ นี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งฟอนต์ภาษาไทย แล้วก็นำมาใช้งานง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ มีข้อสังเกตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มาที่ Title เหมือนเดิม แต่ว่าผมเลือกใช้ข้อความที่อยู่ในโหมดของ Title นะครับ แล้วก็เป็นข้อความที่ชื่อ Basic Title อันนี้นะครับ ลองดูนะ ลากลงมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ มาเปลี่ยนฟอนต์ภาษาไทย เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรามาดูที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราทำตรงนี้มันจะเป็นคำว่า มันจะมีคำว่าฟอนต์คำเดียวเลยใช่ไหมครับ ในรอบนี้มันจะเป็นคำว่าตระกูลฟอนต์นะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราเข้าไปเลือกฟอนต์ที่เราจะนำมาใช้งานเนี่ยที่ชื่ออนาคตใหม่ใช่ไหมครับ ที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้ จะไม่เจอฟอนต์นี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือข้อสังเกตนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นข้อจำกัดหรือว่าเป็นบั๊กของแอป davinci Resolve นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานแล้วก็พอจะทราบเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งฟอนต์ภาษาไทยเพื่อใช้งานกับแอป DaVinci Resolve ในเวอร์ชัน iPad นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับ